สวัสดีทุกคนผม Keng Kero นะครับ และนี่คือรายการเรื่องน่ารู้ by Kero EP ที่ 38 แล้วนะครับสำหรับเรื่องน่ารู้ในตอนนี้จะเป็นตอนเกี่ยวกับเกาะที่มีความใหญ่ที่สุดในโลก และหนาวมากๆเลยทีเดียว นั่นก็คือเกาะกรีนแลนด์ และในคลิปนี้ก็คือเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเกาะกรีนแลนด์ จะเป็นยังไงไปรับชมกันนะครับ กรีนแลนด์เป็นดินแดนทางเหนือสุดของโลก ตั้งอยู่ในมหาสมุทรอาร์กติก และเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่ประมาณ 2,175,900 ตารางกิโลเมตร มีฐานะเป็นดินแดนปกครองตนเองของประเทศเดนมาร์กตั้งแต่ปี 1956 กรีนแลนด์เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก และตั้งอยู่ทางตอนเหนือ ในบริเวณมหาสมุทรแอตแลนติก และมหาสมุทรอาร์กติก ซึ่งปัจจุบันนั้นก็กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้ว และมีทะเลล้อมรอบเกาะอยู่ ดังนั้นจะมีอุณหภูมิต่ำอยู่ตลอดเวลา และด้วยสภาพที่ตั้ง จึงทำให้ภูมิอากาศของกรีนแลนด์เป็นภูมิอากาศหนาวเย็นแบบอาร์กติก แผ่นน้ำแข็งมีอาณาเขตกว้างปกคลุมถึง 1,833,900 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 85% ของพื้นที่เลยทีเดียว ซึ่งขยายไปถึง 2,500 กิโลเมตร จากเหนือจรดใต้ และกว้างกว่า 1,000 กิโลเมตร จากตะวันออกไปตะวันตก ทางตอนกลางของเกาะมีแผ่นน้ำแข็งที่หนากว่า 3 กิโลเมตร นี่ถือได้ว่าเป็น 10% ของพื้นที่ทั้งหมด กรีนแลนด์มีประชากรราวกว่า 55,992 คน ประกอบด้วยชาวอินูอิต 88% และชาวยุโรป 12% ซึ่งชาวยุโรปส่วนมากนั้นเป็นชาวเดนมาร์ก ภาษาหลักก็คือกรีนแลนด์และเดนมาร์ก โดยประชากรส่วนใหญ่นั้นพูดได้2ภาษา ศาสนาที่ประชากรนับถือมากที่สุดคือศาสนาคริสต์นิกายลูเทอแรน ถึงแม้ว่าเกาะกรีนแลนด์จะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ประชากรก็อาศัยอยู่ได้โดยเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้น เนื่องจากเกาะแห่งนี้ปกคลุมด้วยน้ำแข็งเกือบพื้นที่ของทั้งหมดเลยทีเดียว และกรีนแลนด์นั้นก็มีเมืองหลวงเหมือนกัน โดยชื่อเมืองหลวงนั้นมีชื่อว่านุก และเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของกรีนแลนด์อีกด้วย ในช่วงสมัยศตวรรษที่ 10 ถึง 11 นั้น ได้มีผู้ไวกิ้งจากแถบสแกนดิเนเวียอพยพถิ่นอาศัย จนกลายเป็นเมืองขึ้นของเดนมาร์ก ต่อมากรีนแลนด์ได้รับสิทธิการปกครองตนเองจากเดนมาร์กเมื่อปี 1979 โดยมีอำนาจปกครองตนเองในทุกๆด้าน ยกเว้นด้านการต่างประเทศและการทหารเช่นเดียวกับหมู่เกาะแฟโร กรีนแลนด์ได้มีการลงประชามติเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2009 มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ประมาณ 39,000 คน โดยมีผลการลงประชามติประกาศเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม ปี 2009 ปรากฏว่าร้อยละ 75.54 เห็นด้วย ในขณะที่ร้อยละ 23.57 ไม่เห็นด้วย โดยจะมีผลรองรับในวันที่ 21 มิถุนายน ปี 2009 โดยมีสิทธิและเสรีภาพอย่างเต็มตัว พ้นจากประเทศเดนมาร์ก โดยสามารถขยายอำนาจการปกครองไปยังพื้นที่ใหม่ๆ และสามารถบริหารแหล่งทรัพยากรธรรมชาติใต้ท้องทะเลอีกด้วย ซึ่งคาดว่ามีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเป็นจำนวนมาก รวมถึงดูแลความรับผิดชอบด้านความยุติธรรม หน้าที่ของตำรวจ และกิจการต่างประเทศ แต่ไม่มีสิทธิในการทหาร ทั้งนี้นายลาสเอมีน โจฮันเซน นายกรัฐมนตรีของกรีนแลนด์ ซึ่งปกครองในระหว่างปี 1991 ถึงปี 1997 และพยายามให้กรีนแลนด์มีบทบาทกึ่งการปกครองตนเอง เมื่อปี 1999 ให้สัมภาษณ์ว่า หากประชาชนเห็นชอบก็ถือเป็นเรื่องดีต่อประเทศชาติ ที่ต่อไปประชาชนก็คือชาวกรีนแลนด์ มีภาษาเป็นของตัวเอง มีสิทธิ์ตัดสินใจด้วยตัวเอง ปัจจุบันกรีนแลนด์มีรัฐบาลปกครองตนเอง โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลตั้งแต่ปี 1979 โดยได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลเดนมาร์ก โดยมีพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินีนาถมาร์เกเทอร์ที่ 2 แห่งเดนมาร์ก โดยเกาะกรีนแลนด์นั้นมีสนามบินหลัก 2 แห่ง คือนาซาซัวกซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศ และคางเกอร์ลูซัวกซึ่งอยู่ทางตะวันออกกลางของประเทศ และก็จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเกาะกรีนแลนด์ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาตัวไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายไว้เจอกัน Let's get it.